แยกให้ถูกปวดหัวไมเกรนหรือกล้ามเนื้อ หลายคนนะคะที่มีอาการปวดหัวข้างเดียวนะคะ ก็มักจะเข้าใจผิดคิดว่าตัวเองเนี่ยต้องเป็นไมเกรนแน่ๆ เพราะว่าหลายครั้งเนี่ยอาจจะมีคนใกล้ตัวที่มีลักษณะอาการปวดหัวข้างเดียวแล้วเป็นไมเกรนอยู่ก็จะบอกว่าอ่ะเนี่ยเป็นไมเกรนแล้วล่ะนะคะ วันนี้นะคะหมอจะมาสอนวิธีแยกอาการง่าย ๆนะคะ ว่าอาการปวดหัวข้างเดียวไม่จำเป็นจะต้องเป็นไมเกรนเสมอไปนะคะ อีกอันนึงที่เจอได้บ่อยเลยแล้วอาจจะเจอบ่อยกว่าด้วยซ้ำก็คือเรื่องของการปวดกล้ามเนื้อนะคะ หรือว่าออฟฟิศซินโดรมนั่นเองค่ะ เราก็จะมีวิธีการแยกง่ายๆดังนี้นะคะ หนึ่ง ลักษณะของอาการปวดนะคะ ถ้าคนไข้ปวดไมเกรน เนื่องจากเป็นอาการปวดจากหลอดเลือด เพราะฉะนั้นเนี่ยความปวดจะเป็นลักษณะปวดตุบๆนะคะ เหมือนหลอดเลือดเต้นที่บริเวณขมับนะคะ แต่ถ้าเป็นอาการปวดจากกล้ามเนื้อ ความปวดจะลักษณะเป็นลักษณะเหมือนปวดกล้ามเนื้อตึง เพราะฉะนั้นความรู้สึกคือเหมือนมีอะไรมาบีบ รัดบริเวณศีรษะนะคะ จะรู้สึกเหมือนตื้อๆ หัวไม่โล่งมากกว่า แต่จะไม่รุนแรงถึงขั้นที่รู้สึกเหมือนหลอดเลือดเต้นนะคะ ข้อที่สองนะคะก็คือระยะเวลาของอาการปวดค่ะ คนไข้ไมเกรนนะคะ มักจะมีลักษณะจำเพาะคือเวลาปวดจะปวดพีคขึ้นมารุนแรงมากๆนะคะ ถ้าไม่ทำอะไรไม่นอนพักหรือไม่กินยาเนี่ยก็มักจะไม่หายไป ซึ่งอาการปวดเนี่ยมักจะคงอยู่อย่างน้อยประมาณ สี่ถึงเจ็ดสิบสอง ชั่วโมงได้เลยนะคะ แต่อาการปวดจากกล้ามเนื้อนะคะ จะไม่รุนแรงเท่าไมเกรน จะลักษณะเป็นแบบปวดตื้อๆ ปวดทั้งวัน ยิ่งถ้าเกิดเราทำงาน เกร็งกล้ามเนื้อมากขึ้น ใช้ความคิดเยอะ ใช้สายตาเยอะ ก็จะรู้สึกว่ามันปวดตื้อๆ แบบปวดทั้งวันทั้งวัน บางทีอาจจะนานเป็นสัปดาห์เลยก็ได้ แต่ความปวดมันจะไม่ได้รุนแรงมากนะคะ ข้อที่สามนะคะ เวลาปวดไมเกรนมักจะมีอาการร่วมอื่นๆนะคะ อันนึงที่เจอบ่อยเลยก็คือคลื่นไส้หรืออาเจียนออกมาเลย หลายคนอาเจียนออกมาแล้วจะรู้สึกว่าอาการปวดหัวดีขึ้นนะคะ ร่วมกับมีอาการเช่น แพ้แสง แพ้เสียง คือไม่ชอบเสียงดัง ไม่ชอบแสงจ้าๆ ถ้ายิ่งเจอแสงจ้าแสงแดด หรือว่าอยู่ในที่ที่คนเยอะๆเสียงดังมากๆ อาการปวดหัวจะยิ่งแย่ลงนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นคนไข้ที่ปวดจากกล้ามเนื้อ ลักษณะตรงนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เด่นชัดมากนักนะคะ อย่างมากอาจจะรู้สึกคลื่นไส้ได้นิดหน่อย แต่จะไม่ถึงขั้นอาเจียน แล้วก็ไม่มีลักษณะกลัวแสงกลัวเสียงด้วยค่ะนะคะ ข้อที่สี่นะคะก็คือตัวกระตุ้นนะคะที่ทำให้ปวดศีรษะนะคะ ทั้งสองอย่างนี้นะคะ มีตัวกระตุ้นร่วมกันก็คือความเครียด อดนอนนอนดึกนะคะ ทั้งความเครียดเนี่ยก็สามารถกระตุ้นไมเกรนก็ได้นะคะ หรืออาจจะกระตุ้นให้กล้ามเนื้อเนี่ยมันตึงขึ้น ก็ปวดกล้ามเนื้อตึงมากขึ้นได้ แต่ไมเกรนเนี่ยจะมีตัวกระตุ้นอื่นๆที่ค่อนข้างจำเพาะกับกล้ามเนื้อนะคะ อย่างเช่นเรื่องของกลิ่นนะคะ บางคนได้กลิ่นที่เป็นกลิ่นฉุนมากๆ ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นหอมหรือกลิ่นเหม็นนะคะ ทั้งกลิ่นน้ำหอม กลิ่นควัน กลิ่นบุหรี่ ก็จะทำให้อาการปวดหัวมากขึ้นนะคะ และไมเกรนก็มักจะมีตัวกระตุ้นเรื่องของฮอร์โมนนะคะ โดยเฉพาะในผู้หญิง เช่น ช่วงที่จะมีประจำเดือนก็จะปวดมากขึ้นได้นะคะ แล้วก็รวมไปถึงอาหารต่างๆ ก็กระตุ้นไมเกรนได้ อย่างเช่นเรื่องของชีสนะคะ ช็อกโกแลตนะคะ หรือว่าอาหารที่มันมันๆมากๆนะคะ แต่ในคนไข้ที่เป็นปวดกล้ามเนื้อเนี่ยจะไม่ได้มีลักษณะหรือตัวกระตุ้นตรงนี้นะคะ และข้อสุดท้ายนะคะก็คือ การตอบสนองต่อยาแก้ปวดค่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเราปวดไมเกรนหรือว่าปวดกล้ามเนื้อเราอาจจะไปซื้อยามาทานเองใช่ไหมคะ ถ้าเป็นยากลุ่มแก้ปวดทั่วๆไปอย่างเช่นเรื่องของพาราเซตามอลหรือกลุ่มแก้ปวดที่ไม่ใช่สเตียรอยด์นะคะ เช่นพวกไอบูโปรเฟนนะคะ ยาแก้ปวดแก้อักเสบทั่วๆไปเนี่ยอาการจะดีขึ้นทั้งสองกรณีนะคะ แต่ถ้าเป็นยาที่เป็นยาแก้ปวดไมเกรนโดยจำเพาะนะคะ บางทีเราปวดหัวข้างเดียวไปบอกอาร้านขายยาหรือว่าอาจจะมีเพื่อนเอายามาให้ว่าเป็นยาแก้ปวดไมเกรนนะคะ กลุ่มที่เป็นแก้ปวดไมเกรนโดยเฉพาะเช่น พวกกลุ่ม ergot นะคะ หรือว่ากลุ่ม triptan นะคะ กลุ่มนี้นะคะ ถ้าคนไข้ไมเกรนทานเนี่ยอาการจะดีขึ้นเลย แต่ถ้าไม่ใช่ไมเกรนแล้วเผลอไปทานยาไมเกรนเนี่ยบางครั้งเนี่ยอาการมักจะยิ่งแย่ลงด้วยค่ะ เพราะว่ากลุ่มเนี่ยผลข้างเคียงจะค่อนข้างเยอะ เวลาทานยาแก้ปวดไปก็จะรู้สึกคลื่นไส้ผะอืดผะอมนะคะ งั้นถ้าเกิดใครเนี่ยไปได้ยาไมเกรนมายิ่งกินแล้วยิ่งแย่ลง ให้คิดไว้ว่าอาจจะไม่ใช่ไมเกรน แต่อาจจะเป็นกล้ามเนื้อก็ได้ค่ะ และสุดท้ายนะคะที่อยากฝากไว้ก็คือว่าคนไข้หนึ่งคนเนี่ยอาจจะเป็นได้ทั้งสองอย่างก็ได้นะคะ เราอาจจะมีทั้งไมเกรนร่วมด้วย แล้วก็มีกล้ามเนื้อตึงร่วมด้วยนะคะ เพราะคนไข้ไมเกรนเนี่ยส่วนใหญ่เลยเนี่ยกล้ามเนื้อคอบ่าไหล่ก็มักจะตึงร่วมด้วย ก็จะเป็นตัวสาเหตุที่ทำให้กระตุ้นไมเกรนได้มากขึ้น หรือตอนไมเกรนกำเริบเองกล้ามเนื้อก็จะตึงมากขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยคนไข้ไมเกรนส่วนใหญ่มักจะมีทั้งไมเกรนและกล้ามเนื้ออะไรอาจจะทำให้บางครั้งก็รู้สึกว่าแบบเนี้ยปวดไมเกรน บางครั้งแบบนี้ก็ปวดกล้ามเนื้อนะคะ แต่ถ้าคนไข้ที่เป็นออฟฟิศซินโดรมหรือว่าเป็นกล้ามเนื้ออย่างเดียวแล้วไม่ได้มีไมเกรนนะคะ อันนี้นะคะต้องระวังมากๆเลย เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราเป็นสาเหตุหลักจากกล้ามเนื้อตึง แต่เราคิดว่าเราเป็นไมเกรนทำให้เราไปใช้ยาแก้ปวดไมเกรนบ่อยๆ เราอาจจะปวดหัวมากขึ้นจากที่เราใช้ยามากเกินไปก็ได้ เพราะฉะนั้นนะคะ ลองสังเกตตัวเองง่ายๆนะคะ ว่าเรามีอาการปวดศีรษะแบบไหนกันแน่นะคะ ถ้าสุดท้ายนะคะ ใครไม่มั่นใจนะคะ ว่าเรามีลักษณะอาการปวดแบบไหน และอาการปวดหัวเนี่ยเป็นบ่อยๆ แนะนำให้ปรึกษาแพทย์นะคะ เพื่อการรักษาที่ถูกต้องเหมาะสม เราจะได้ไม่ต้องปวดเรื้อรัง แล้วก็ไม่ต้องใช้ยาแก้ปวดแบบผิดๆด้วยค่ะ